จ๊ะเอ๋ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปการสอนศิลปะอ่าวันนี้เรามารู้จักเรื่องของพื้นผิวอ่าหรือที่เราเรียกว่า texture นะครับพื้นผิว โอ้พื้นผิวเนี่ยนะครับ ก็คือ เวลาที่เราสัมผัสเราเอามือไปลูบนะครับมันให้ความรู้สึกเป็นไงครับ อ่านะครับแล้วแต่นะครับ นี่อย่างต้นไม้นะครับมันรู้สึกหยาบนะครับความรู้สึกต่างๆครับมันหยาบมันหนานะครับมันเรียบมัน มันเป็นไงมันด้านมันขรุขระมันนุ่มอ่าขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราสัมผัสนะครับนี่นะครับ พื้นผิวนะครับมีสองลักษณะก็คือลักษณะพื้นผิวจากธรรมชาติแล้วก็ พื้นผิว ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับธรรมชาติอ่าก็เช่นอ่านี่ครับดังภาพเลยนะครับนี่ ผิวของเปลือกไม้นะครับนี่เป็นไงครับ ลองเอามือไปสัมผัสดูนะครับความรู้สึกก็เป็นไงครับโอ้นะครับมันขรุขระนะครับ นี่นะครับ ผิวของก้อนหินเป็นยังไงนะครับ ผลไม้อ่าอะไรต่างๆนะครับใบไม้ลองไปสัมผัสดูแล้วเราก็ จะรู้สึกว่าผิวมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่ผิวนี่นะครับ เคยเห็นไหมครับเสื่อน้ำมันนี่ จากการทอเสื่อนะครับเอามือไปลูบดูนะครับ นี่กระเบื้องนะครับลวดลายนะครับ ของกระเบื้องนะครับ นะครับ นี่ครับที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับนี่ครับนี่ตัวอย่างผลงานนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เอา เนี่ยครับกระเบื้องนะครับมา สร้างสรรค์นะครับ ภาพวาดตามจินตนาการนะครับนี่นะครับ ก็ฝากเนาะลองไปสัมผัสดูนะครับ ลองไป จับดูนะครับ แต่ละอย่างมันให้ความรู้สึกนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าผิวของกระจกอ่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ประโยชน์ของพื้นผิวอ่าต่อกันเลยนะครับ เราเอามาสร้างงานศิลปะนะครับ นี่ประโยชน์ของพื้นผิวนะครับก็คือนะครับ มาสร้างให้มันเกิดเขาเรียกว่า จากที่ภาพมันดูเรียบๆนะครับดูมันดูน่าเบื่อหน่ายนะครับเราก็ ทำให้มันเกิดเขาเรียกว่าเกิดมิติขึ้นมาเกิดร่องรอยเกิด ความขรุขระขึ้นมานะครับทำให้งานดูแล้วมันน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ อาจจะเกิดจากการแต้มการหยดการขัดการขูดเพื่อให้เกิดผิวต่างๆนะครับนี่นะครับ อ่านะครับตัวอย่างงานนะครับ ก็ฝากนะครับอ่าลองเอาไปใช้ดูนะครับโอเค บ๊ายบาย